มาหมู่เจ้าสิพามาเบิ่งสินค้าร้านโอเคช็อป มื้อนี้ข้อยสิพาทัวร์ร้านโอเคช็อปว่าเพิ่นมีหยังแหน่เด้อ มาเบิ่งร้านข้อยแหน่ว่ามีของอิหยังแหน่ ร้านโอเคช็อปข้อยกำลังเพิ่งจัดเสร็จใหม่ๆ ของเล่น ของเล่นผู้ชายกำลังจัดแล้วใหม่ๆพี่น้อง ของที่เอามาลงสงกรานต์เดี๋ยวสิไล่ให้เบิ่งว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวจะให้เบิ่งสินค้าไปเรื่อยๆเด้อว่าสินค้าเรือนข้อยมีอิหยังแหน่บ่ได้ไลฟ์โดนแล้วคาแต่ยากไปเอาของแต่แต่ละเทื่อนี่อันนั้นเช็กอยู่สี่ห้ามื้อพู้นเดะพี่น้องกว่าข้อยสิแล้วแหมข้อยสิค่อยค่อยไปมื้อนี้มาขายสระว่ายน้ำ <laughs> สระว่ายน้ำอันละอันอันใหญ่สามคูณเจ็ดพันเดียวเด้อจ้ะสามคูณเจ็ดพันเดียวสามเมตรคูณเจ็ดเมตรทั้งยาวเจ็ดเมตรทั้งสั้นสามเมตร อันตัวน้อยนี่เมตรคูณเมตรคูณห้าสิบสามสี่ร้อยบ่ตัวใหญ่นี่สองเมตรสองคูณสองห้าร้อยสระว่ายน้ำมื้อนี้หน้านี้หน้าเล่นน้ำสงกรานต์มันร้อนพี่น้องเพิ่นก็จับใส่ถึกเนาะร้อนร้อนเพิ่นก็ให้เล่นน้ำสงกรานต์จะให้เบิ่งสินค้าที่ไปเอามาใหม่ก็มีสระว่ายน้ำเพิ่นฉีดน้ำอยู่ทางหน้าบ้านเพิ่นฉีดน้ำอยู่หน้าบ้านนี่เบิ่งสินค้าไปเรื่อยๆเด้อจ้ะดูสินค้าไปเรื่อยๆร้านโอเคช็อปขายสินค้าทุกอย่างทุกราคา อย่าลืมเข้าไปเบิ่งในช่อง YouTube รัชภร chanel เด้อผู้ใดเบิ่งบ่ทันไลฟ์สด อันนี้ <laughs> ร้อนๆพี่น้องขอบ่ทันได้แกะออกจากกล่องอยู่พัดลมพัดลมพัดลมเพิ่นหน้าร้อนใส่พัดลมร้อนแรงนอนบ่ได้ถ้าผู้ใดบ่มีแอร์ก็พัดลมแหล้วพี่น้องเอ้ยถึงสินอนได้พัดลมสิพัดลมสิบสองนิ้วสี่ร้อยสามสิบอยู่โลตัสนั่นสี่ร้อยห้าสิบเก้าพุ่นเด้ออยู่นี่สี่ร้อยสามสิบพัดลมสิบสองนิ้ว อันใหญ่ก็ขายยากพี่น้องอันใหญ่มันอันละพันคนก็บ่ค่อยมีเงินก็เลยเอามาแต่อันน้อย ลูกค้าก็ใช้จ่ายในครัวเรือนหลายเนาะก็จักสิคันเอาอันใหญ่มาก็ขายยากก็เลยเอามาแต่อันน้อยเลยเอามาแต่อันเล็กๆนี่ของเล่นก็มาใหม่คือกันนี่ก็มาใหม่รถนี่ก็มาใหม่แว่นตาได้อพี่น้องแว่นตาไปเล่นน้ำแว่นตาไปเล่นน้ำมาใหม่ๆเหมือนกัน
ไอ้มีมีโกนบ่
แบบนี้บ่มา
แบบได้กันไหนเนี่ย
อ๋อเจ็ดสิบ
มาใหม่ๆเหมือนกัน
แพงอ่ะ
โอ้แบบนี้ก็ได้
อันนี้ปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ
ไอ้ตัวเป็นใบหมี่พี่บ่
อยู่ในสต็อก
ใบ
เอาแต่ใบมันบ่
มีดามอยู่บ่
บ่มีดำพอมีดำพอ
มีดามพร้อม
แม่
สมัยเก่าบ่
แม่สมัยเก่า
บ่มีแล้ว
นี่เด้อ
ยังอยู่บ่
นี่เด้
ยังอยู่บ่
ยังอยู่บนบ่โอ้
อ้าวยังอยู่ก็เอาตัวนั้นก็ได้ราคาถูก
มันสิบ่เขาอ่ามัน
แต่ว่าตัวนี้ใส่ได้โดนในทนในหน้าเนี่ยเพิ่น
ใช่ตัวนี้บ่
สมราคานี่
โอ้นี่บ่
แม่นเจ้าใส่จนขี้ขานซื้อใบมันก็ใบละห้าบาทเท่านั้นเอง
อืม อืมซื้อใบก็ใบละห้าบาทไปสิ
แม่นตัวนี้ใส่ทั้งศาสตร์เลย <laughs> เจ้าตายขาดซื้อใบใบละห้าบาทเท่านั้น
อืม
ตัวนี้ใบมันเอายาวถิ่ม
อืม
เขาบ่ได้เอาใส่ให้อีหลีข่อยใส่ประจำเลย
มันมีจะใบจุดนี้นี่
มีใบเดียวค่ะใบเดียวหั่นล่ะ
อ๋อ
ใส่ตัวนี้ละแข็งแรง
อืมคันแต่ว่ายาวถิ่มเอาบ่ซื้อใบมันเปลี่ยนตัวนั้น
มีมีใบมันบ่ล่ะฮะ
มีอยู่ใบมันมีอยู่
เป็นไรมันเป็นไร
ใบ
อ๋อ
จะเป็นกองหรือจะเป็นใบ
เอาเป็นกล่องก็ได้กล่องจักบาท
เป็นกองกองละห้าสิบเอาออกไปเนี่ย
ห้าสิบ ห้า
ใบของมันนั่นล่ะ
จักบาทอะไร
ห้าสิบห้าสิบกับสามสิบห้าห้าสิบบวกสามสิบห้า
แปดสิบห้า
แปดสิบห้าบาทใส่ถุงบ่
มันไม่ใช่หรอ
คือมัดมือหากเป็นตะบดหากบ่ตกเนาะฝนนี่ก็เด้
มันบ่เป็นคือมันฝุ่น
ฮะ
ฝุ่นมันบ่เป็นคือ
<laughs> ฝุ่นฝุ่น พี เอ็ม จุดสองห้าบ่
แม่
นี่ล่ะคนสิบ่ยืน
เดี๋ยวไม่คนไม่คนตาย
นี่ล่ะคนสิบ่ยืนคนสิตายย้อนตัวนี้ล่ะบางหันก็ว่ามันโควิดเนาะบัดนี้ก็ว่ามันฝุ่นโอ๊ยที่มันอยู่เนี่ยประเทศไทย
บ่มีฝุ่นบ่มีเงินก็อยู่ยากซุมื้อนี้
เออ
หกเจ็ดแปด
โอ้มันคือฝุ่นซั่นบ่
แม่น
สองมื้อเลยเด้
แม่นฝุ่น
อือ
สิบห้าเนาะ
สองมื้อนี้
แม่นแปดสิบห้า
แปดสิบห้าเก้าสิบร้อย
จะเงินหยังล่ะตา
พัน
แบงค์พัน
อ๋อแบงค์พัน
แม่นแม่นอยู่ดอก
เงินเท่าจักบาท
แปดสิบห้าทอดสิบห้า
อืม เก้าร้อยสิบห้า แม่นบ่
อืม
เก้าร้อยสิบห้า ขายของลูกค้า อ้าวมันแม่นฝุ่นอยู่บ่ เนาะ
ใช่แล้ว
ครึม
บ่บ่เจอ
โอ้ครึมก็สิ คันฝุ่นจังสินี่ตายเลยบ่ได้ยั่งดอกคน
เกือบน้ำ
อันนี้คือดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้เอามาใหม่ สีสวยว่าหันขายหมดเล็กหน่อยไปปักสีมขายหมดเอามาใหม่ดอกไม้ เป็นสีสวยๆ เล็กหน่อยไปปักสีโรงเรียนเพิ่น ไม่ได้เอามาใหม่อันนี้คือปืนฉีดน้ำเพิ่งเริ่มต้นมาเริ่มต้นใหม่เพราะว่าบางหันไปขายของกับให้ลูกค้า อันนี้ของเล่น ของเล่นดิ ที่จริงว่าจะอยู่จังสีละ ถัดไปอวยหัวมันลง ปืนฉีดน้ำ สต็อกปืนฉีดน้ำ สต็อกไว้ปืนฉีดน้ำตาคือเอาตัวใหญ่ไปแขนแน่นี่ ลืมบ่ ปืนอันใหญ่กับถือสองร้อยห้าสิบหนึ่ง หอนๆอย่าลืมเด้อพี่น้องหอนๆพัดลมพัดลมพัดลม พัดลมมาละสี่ร้อย สามสิบบาท เอาเสียให้เบิ่งสินค้าไปเรื่อยๆ หัวใจเด็กหน่อยมันมากมาก อีหยังสติกเกอร์หัวใจบ่ มากมากเด็กหน่อย สติกเกอร์หัวใจ มุงมาใหม่ มุงมาใหม่หกฟุต หกฟุตกับสิบฟุต อันนี้ เต้น เต้นแบบดีเลย ตอนนี้สองคนสามคนอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ ถุงเท้าถุงเท้ามีทุกอย่างทุกชนิดเด้อพี่น้อง ถุงเท้าถุงมือ คนละคนบอกว่าถามว่าถุงเท้ามีบ่ งานข่อยมีมาสุอย่างล่ะพี่น้อง อันนี้ไอที ไอทีโทรศัพท์ ไอทีใส่ ไอทีอุปกรณ์โทรศัพท์ ยังคือสิตก อันนี้อูทหาร อูทหาร ขายดีดีอูทหาร อันละร้อยเก้าสิบห้า ตัวนี้สายอู อู ไอที ไอทีก็หลายหลายเด้อพี่น้อง มาเลือกเอาเด้ออยากได้หยัง ไอทีก็เยอะเลย สิบ จะไล่เทื่อละสิบนาทีเพราะมันไปลง YouTube บ่ได้ เดี๋ยวจะเปิดไลฟ์ใหม่ ไลฟ์ตัวนี้ซ้ำในสักวันเด้อจ้ะ